ไผอยากรู้ถึงข้อดีข้อเสียของการแอดผู้ติดตาม คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ขอให้ช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเพจช่างบ้านนอกเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเฟซทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็จะนำข้อมูลนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้มาวิเคราะห์กัน ถึงข้อดีข้อเสียของการที่เฮาโพสต์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นโพสต์คลิป หรือว่าโพสต์สาธารณะ โพสต์ข้อความรูปภาพ แล้วใส่คำว่าแอดผู้ติดตามเข้าไปในโพสต์นะครับ หรือว่าเข้าไปตรงแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมจะมาเว้าถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับ ยอดวิวคือการเข้าชมนี่นะครับ จะสูงขึ้น เนื่องจากว่าจะมีคนนี่เปิดเข้ามาเบิ่งโพสต์ของเราหลายขึ้นนะครับ ข้อสองนะครับ เวลาในการรับชมนะครับวิดีโอ on demand ของเรานี่สิได้หลายขึ้นนะครับสิได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าเพิ่นก็มาเบิ่งคลิปของเรานี่แหละครับ อาจจะใช้เวลาในการเบิ่งซึ่งเราจะได้เวลาในส่วนนั้นไปนะครับ อันนั้นคือข้อดีนะครับ ที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านเพิ่นเพิ่นแนะนำมาเพิ่นบอกมานะครับ แต่ว่าเหรียญมันก็มีสองด้านนะครับ เมื่อมีด้านดีก็ต้องมีด้านเสีย คืออาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกถึงด้านที่มันบ่ดีนะครับ ถึงด้านเสีย หรือว่าข้อเสียของมันนะครับ ข้อเสียของการแอดผู้ติดตามนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเราใส่แอดผู้ติดตามปั๊บนี่ข้อความจาก Facebook จะไปเด้งถึงผู้ติดตามทุกคนนะครับ ว่าเฮานี่ผู้ที่โพสต์นี่ ได้กล่าวถึงเพิ่นนะครับก็จะมีข้อความมาเลยว่าคนนั้นคนนี้กำลังกล่าวถึงคุณจังซี่นะครับ ไปถึงผู้ติดตามทุกคนบัดนี้เมื่อผู้ติดตามทุกคนเห็นข้อความเด้งขึ้นนะครับ เพิ่นก็จะเปิดเข้าไปเบิ่งนะครับ เพิ่นส่งหยังให้เฮานอเพิ่นกล่าวถึงเฮานะครับก็พอเปิดไปเบิ่งแล้ว กลายเป็นว่าในโพสต์นั้นนะครับ ที่เพิ่นเบิ่งจนจบนั่นบ่ได้มีหยังที่กล่าวถึงเพิ่นแล้วก็เป็นเป็นคลิปแบบธรรมดานะครับ แบบเพิ่นก็บ่ได้มักเบิ่งดอกคลิปแบบจั่งซี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งจนจบแล้วครับ นั่นคือรอบแรกนะครับของการที่เราใส่แอดบัดนี้ถ้าเราเฮ็ดทุกโพสต์เฮ็ดทุกมื้อนะครับพอรอบสองมาเนาะแอดผู้ติดตามอีกคือเก่าเนาะข้อความก็ไปเด้งขึ้นเพิ่นคือเก่าทุกคนน่ะผู้ติดตาม เริ่มเห็นมาอีกแล้วเด้เอ้าเพิ่นกล่าวถึงเราอีกแล้ว เข้าไปเบิ่งครับ แต่ว่าการเข้าไปเบิ่งรอบนี้ เพิ่นบ่ได้เบิ่งจนจบคลิปพอเพิ่นเบิ่งหัวต้นเรื่องแล้วบ่มีกล่าวถึงเราแน่นอน เพิ่นก็ออกไปนะครับ เพิ่นก็ออกไป อันนั้นเป็นครั้งสองนะครับ บัดนี้ครั้งสามบัดนี้ พอมีครั้งสามแท็กเพิ่นอีก แอดผู้ติดตามอีกนะครับ มีข้อความเด้งขึ้นมาอีกคือเก่า ผมถามว่าเพิ่นจะไปเบิ่งบ่ครับ เพิ่นบ่ไปเบิ่งเลยนะครับ มีแต่เพิ่นสิปัดถิ้มนะครับ เพิ่นบ่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าเจ้าแอดเพิ่นมาสองเทื่อนี่บ่ได้กล่าวถึงเพิ่น ก็คือให้เพิ่นไปเบิ่งคลิปให้นั่นแหละครับ ซึ่งแต่ละคนนั่น บางคนบ่ได้มักเลยในในในโพสต์แบบนั้น ในคลิปแบบนั้นนะครับ แต่ว่าที่เพิ่นติดตามเฮานี่ก็เพราะเพิ่นอยากเพิ่มผู้ติดตามนำนั่นแหละครับ อยากเฮ็ดสร้างรายได้คือกันนะครับ แต่ว่าถ้าคลิปใดเพิ่นมักเบิ่งเพิ่นก็จั่งเบิ่ง คลิปใดเพิ่นบ่มักเบิ่งเพิ่นก็เลื่อนผ่านนะครับ บัดนี้มันจะเป็นผลเสียนะครับ ผลเสียก็คือ ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้บ่อยๆนะครับ ผู้ติดตามเราจะหาย เนื่องจากเพิ่นเริ่มจะเกิดความรำคาญนะครับ เอาซื่อๆว่าความรำคาญ คือเราแอดเพิ่นแท็กเพิ่นซุมื้อนี่ ผมถามว่าผู้ที่แอดเพิ่นแอดผู้ติดตามนะครับ ที่ลงไปซุมื้อนี่ หลังจากแอดคลิปที่สองคลิปที่สามไปนี่ ยอดวิวท่านเป็นจั่งใดครับ มันหลายคือตอนแอดที่แรกบ่ แทบจะบ่ขึ้นเลยนะครับ การกดถูกใจการเม้นต่างๆนี่ แทบจะบ่ขึ้นถึงท่านจะแอดผู้ติดตามก็ช่าง นอกจากเขาจะปัดคลิปปัดโพสต์ของเราถิ้มแล้วนะครับ ที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ เขาอาจจะเลิกติดตามเราเลยก็ได้นะครับ นั่นคือการใช้แอดแบบบ่เกิดประโยชน์ก็คือแบบพร่ำเพรื่อนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ผมอยากบอกผู้ที่อยากใช้ประโยชน์จากการใช้แอดผู้ติดตามนะครับ ให้แอดได้นะครับ แต่ว่าอย่าแอดบ่อยนะครับ คือบ่แม่นว่าแอดทุกคลิป แอดทุกโพสต์นะครับโดนๆจั่งแอดเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะคลิปนี้น่าสนใจกับผู้ติดตาม ผู้ติดตามควรจะรู้จั่งซี้ เราเราแอดได้นะครับ แอดได้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ควรจะบอกหลายๆคนพร้อมกันจั่งซี้ก็แอดได้ แต่ว่าอย่าใช้พร่ำเพรื่อนะครับคำว่าแอดผู้ติดตาม ถ้ามีข่าวสารสาข่าวสารสำคัญเร่งด่วนอิหยังจั่งซี้แอดได้นะครับ เพื่อแจ้งให้ทุกคนได้ทราบจั่งซี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโพสต์คลิปธรรมดา โพสต์ข้อความธรรมดา โพสต์สวัสดียามเช้าอิหยังจั่งซี้บ่ต้องไปแอดผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเปิดมาพ้อเพิ่นก็สิเม้นเพิ่นก็สิกดไลก์เองนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อเสีย และก็ข้อดีที่ผมช่างบ้านนอกนะครับ เอามาให้ครีเอเตอร์ของเราเพื่อนเฟซทุกท่านนะครับ ได้ลองวิเคราะห์เบิ่งว่าที่ผมเว้าน่ะมันแม่นบ่ไปเบิ่งก็ได้นะครับ ให้ท่านลองเองก็ได้ ลองแอดนี่ล่ะ ลองไปโหลดโพสต์แรกโพสต์สองโพสต์สามแล้วมาเบิ่งยอดวิวครับ ว่าเป็นจั่งใดยอดกดไลค์เป็นจั่งใดมันจะเป็นคือผมบอกบ่นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะครับ ผมจะบอกไว้ตลอดยามผมไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียของการ add ผู้ติดตามนี่นะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็นำบทวิเคราะห์นะของช่างบ้านนอกนี่แหละครับ มาให้พี่น้องเพื่อนเฟซทุกท่านนะครับ ได้ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ว่ามันแม่นความผมเว้าบ่สำหรับคลิปนี้ช่างบ้านนอกสวัสดีครับ